สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ครูโน๊ตลูกอีสานครับมาพ้อพี่น้องคือเก่านะครับในช่วงแลงๆนะครับเนาะมื้อนี้ช่วงครูโน๊ตพาสวมครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามมื้อนี้มีนำเฮ็ดขนมจีนครับขนมเส้นข้าวปุ้นนะครับน้ำยาอ่ากะปินะครับน้ำยากะปิปลากระป๋องนำนะครับเนาะมื้อนี้เนาะก็เฮ็ดเองเบิดเลยนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามทางแฟนเพจนำในเด้อครับเด้อครูโน๊ตลูกอีสานนะครับทางแฟนเพจนะครับเราสิบอกรายละเอียดต่างๆนำนะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ อันนี้น้ำยานะครับปลากะปิปลากระป๋องนะครับเห็นบ่ พี่น้อง กระป๋องเดียวนะครับน้ำยาปลากระป๋องกระป๋องเดียวนะครับง่ายๆนะครับแซ่บพร้อมนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้เป็น ขนมเส้นนะครับขนมเส้นเฮ็ดเองขนมเส้นนั่น เป็นขนมเส้นอบแห้งเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้ผักนะครับมีสตอมี บักทั่วนะครับมี ผักกาดนะครับเนาะนี่เห็นบ่ อยากบ่ครับ แซ่บนะครับเนาะก็ ขออภัยนะครับเสียงดังเมื่อกี้มีหลายน้ำนะครับเนาะนี่เห็นบ่ลวกหลายเลยนี่ บ่เป็นมันเป็นถุงไหมครับพี่น้องสามสิบห้าบาทนะครับบ่ ขนมเส้นเอาไว้ถ้ากินนั่นบ่อยากลวกหลายเทื่อครับก็เลยลวกเทื่อเดียวให้มันแล้วเลยนะครับเนาะ คันบ่บ่อิ่มก็ได้จับกินเลยเห็นไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราเอาลิงก์ให้ ให้พี่น้องทางแฟนเพจเบิ่งก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเราได้บอกเพิ่นแล้วว่าสิออนสดนะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเด้อพี่น้อง มามาครับมากินนำกันครับมากินนำกันนะครับเนาะบ่รู้ว่าเน็ตสิเป็นจั่งใดเด้อครับพี่น้องถ้าเน็ตช้าก็ขออภัยคือเก่านะครับเนาะเพราะว่าคันบ่ออนพี่น้องก็สิว่าคือว่าสิออนจั่งซี้เนาะครับเนาะ อ่าโอเคนะครับเนาะสวัสดีนะครับเนาะสำหรับสวัสดีพี่โรสนำนะครับเนาะพี่พัชชาจ้าจานำนะครับเนาะสวัสดีทุกคนนะครับมามา มากินนำกันนะครับกินข้าวมื้อนี้ กินขนมเส้นนะครับก็สิซ่ามื้อนี้แต่ว่าก็ตั้ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบพอดีแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ก็สิซ่าแหน่ก็ เฮ็ดอั่นไปออกกำลังกายมาครับไปออกกำลังกายกับหมู่มานะครับแล้วก็ ออกกำลังกายเสร็จมันก็ หกโมงกว่าพู้นล่ะพี่น้อง หกโมงกว่าก็ฟ้าวก็มาซิทอัพอีกนะครับ ไปแล่นแล้วก็มาซิทอัพอยู่ห้องนะครับ แล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ด อั่น น้ำขนมเส้นนะครับ เทิง เทิงเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วก็ต้มลวก อั่น ลวกเส้นขนมเส้นไว้นะครับ ลวกไว้แล้วก็ไปอาบน้ำนะครับพี่น้อง ก็เลยฟ้าวว่าซั้นพี่น้อง อากาศก็แฮ่งร้อนร้อนซะแล้วเนาะ ใส่น้ำหลายหลายเลยครับ เห็นบ่ครับ อู้ย ตาแซ่บคักเบิ่งแหน่ เอาให้เบิ่งจักเทื่อหนึ่งก่อน เบิ่งแหน่ เว้ย อยากบ่อยากบ่พู้นน่ะ เอา อุ้ย น้ำหลายคักพี่น้อง ตาแซ่บคัก อ่า บ่รู้ว่าสิสะดุดบ่เด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับ เน็ตช้าอีหลีนะครับ เน็ตช้า จักหน่อยสิว่าจั่งใดเนาะ ใส่ช้อนคนจักคราวก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในก็มีนะครับ อ้า จานบักใหญ่ มื้อนี้ไปแล่นมาได้แคลอรี่ประมาณร้อยกว่า แต่ว่ากิน กินเบิดสามร้อย <laughs> ประมาณ กินไปใส่แคลอรี่ไปประมาณสามร้อยนะครับ ผู้ใดบ่แซ่บก็ปรุงเพิ่มได้เด้อครับเด้อ แต่ว่าโนสำหรับนี่โนว่าโนแซ่บแล้วนะครับ แซ่บแล้ว มื้ออื่นก็วันจันทร์แล้วพี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์จะแม่นเบิดเร็วคักเนาะ มามาครับ มามานะครับ จ้าจ๋าบอกว่าอยู่บ้านกำลังฝนสิมานะครับ อยู่กอทอมอเนาะ เหมือนสิมีพายุนะครับ อยู่นี่ก็ร้อนจ้าจ๋าร้อนแรงแรง เหมือนฝนสิตกแต่ว่าก็บ่มีฝนเลยนะครับ อ่า ทักทายพี่สังวาลนำนะครับเนาะ หวัดดีพี่สังวาลนำนะครับเนาะ <laughs> บ่รู้ว่าเน็ตสิเป็นจั่งใดนะครับมื้อนี้นะครับ อ่า พี่โรจน์บอกว่า <laughs> น้องก็ได้จ้า ครูโนสามสิบอยู่เลยจ้า เอ่อ โนดเพิ่งสิยี่สิบสองสิยี่สิบสามเองครับ <laughs> สงสัยนะครับ อ่า เน็ต เน็ตพอได้บ่ครับ เน็ตพอได้อยู่เนาะ เน็ตพอได้อยู่เนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ โนดตั้งค่าสามร้อยหกสิบนะครับ บ่รู้ก็พอได้น่าสิชัดอยู่ พอได้เบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าโนดสิเบิ่งเจ้าของแบบบ่ชัดดอก เพราะมันจั่งบ่ดึงเน็ตนะครับ ได้เวลากิน อืม สะตอเด้ครับนี่ โรยสะตอใส่ก่อน มันจั่งแซ่บ ขออนุญาตใส่มือนะครับ แต่ว่าจักหน่อยใส่ช้อน จับบ่ได้ อืม แซ่บนัวพอดีครับ มีความนัวเนาะ กะคลิป คลิปเฮ็ดอันแหนมหน่อไม้นะครับนกก็อัดลงแล้วเด้อครับเด้อพี่นะครับกับแม่เนาะที่แล้วก็อีกหลายคนอยู่นะครับเนาะที่ที่บอกให้โนดเฮ็ดอ่าบอกสูตรนะครับอ่าทักทายพี่จิมมี่น้ำนะครับทักทายพี่จิมมี่น้ำนะครับเนาะกินนมจีนกินผักเยอะดีชอบครับเน็ตชัดแรงเดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปก่อนพี่ว่ามันสิเป็นจั่งใดนกก็บ่แน่ใจมีเสียงพัดลมบ่ครับได้ยินเสียงพัดลมบ่ถ้าได้ยินเสียงพัดลมนกก็สิเอาพัดลมไปทางอื่นอีกนะครับจานบักใหญ่เลยมื้อนี้หวังว่าคงสิบ่เบิ้นเนาะจ้าจ๋าบอกว่าสิบขวบสิบขวบนี่เมื่อสิบปีที่แล้วแม่นบ่จ้าจ๋านี่มื้อนี้พร้อมตอบโต้เต็มที่เลยมื้อนี้ที่จริงอยากกินผักผักกะเดาไปจั่งซี้แหมพี่น้องผักกะเดาผักชะอมจั่งซี้แต่ว่าไปซื้อตลาดบ่มีครับนั่นเหมือนสิสะดุดเด้พี่น้อง <laughs> โอเคครับจ้าจ๋าโอเคจักเน็ตไผสิล่มก่อนกันนะตอนนี้ <laughs> พี่ว่าจ้าบอกว่าต่ำกว่ายี่สิบปีต่ำต่ำกว่าสิบแปดห้ามดูซั่นว่าสิบแปดบวกตัวนี้แสดงว่าคลิปโน้ตสิบแปดบวกคักคักออกกำลังกายได้พลังงานร้อยกว่า <laughs> พี่ประชาบอกว่าอย่าชมเน็ตเริ่มสิค้างแล้วแม่นอีหลีครับเน็ตเริ่มสิค้างแล้วอย่าชมเถอะเนาะ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง <laughs> ครับ <laughs> หิวข้าวเลยว่าซั่นว่า หามากินพร้อมกันครับมาตุ้มมาโฮมกันเนาะพี่เนาะ ยังจังแซ่บแล้วครับ พอดีนนมีขนมเส้น กับน้ำยา หาตำบักหุ่งมาก็ได้เนาะ เอาตำบักหุ่งมาเด้อ กทมฝนตกอีกแล้วเนาะ ฝนยังแห้ง มันสิอ่อนได้โอนโดนอีกส่ำใดล่ะพี่น้องเน็ตเน็ตคือหมุนแท้ อืมขออภัยหลายๆ พี่น้องเคยอืมเคยเป็นบ่ครับแบบว่ากินข้าว ครับพี่แมงปอเนาะกินข้าวพร้อมกันพี่แมงปอว่านะครับ อืม เป็นตาแซ่บนะครับพี่ กะเพราหมูสับนะครับ อาหารคนไทยนะครับ <laughs> อาหารคนไทยกะเพราหมูสับ ไปกินข้าวอาหารตามสั่งยามใดคิดหยังบ่ออกก็กินกะเพราหมูสับอย่างเดียวนะครับ กับข้อหมูย่างเนาะข้อหมูย่างนี่บ่ค่อยได้กินเป็นตาแซ่บเนาะ พี่น้องบ่ต้องแปลกใจนะครับว่าเป็นหยังคือหมุนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องขี่ม้าหมุนครับเซาม้าหมุนให้ เซาม้าหมุนให้พี่น้องขี่นะครับขี่ไปนำกันเนาะ อย่าถิ่มกันเด้อครับเด้อขี่ม้าหมุนไปนำกันเฮา <laughs> อืม อยู่ บ้านพิพัชชานะครับ บ่ายสามแดดดีนะครับแดดดีฮ้อนเนาะเป็นตาฮ้อนเนาะพี่เนาะ ถ้าบอกว่าแดดดีนี่คือฮ้อนเด้โนดว่า ทนเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ จะเป็นหยังเนาะ เน็ตก็ได้บ่เป็นใจคักฮะ ฝนตกหนักงั้นบ่ครับกรุงเทพเนาะกทม ฝนตกหนักว่าซั่นว่านะครับ ขนาดปิดคอมก็ยังสะดุดอยู่เดะครับขนาดปิดคอมก็ยังสะดุดอยู่นะครับ มันน่าสิเป็นนำเน็ตเป็นนำเน็ตแล้วล่ะ เน็ตช้า ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะครับ บ่เราบ่ได้กำหนดเน็ตมันนะครับ เจ้าของหอเป็นผู้กำหนดนะครับ แซ่บอยู่ครับพี่แมงป่อ ดีแล้วครับจ้าจ๋าเดี๋ยวจั่งคุยกันมื้อหน้าก็ได้เนาะคันฝนตกอะก็เดี๋ยวจั่งคุยกันเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้แก๊งนางฟ้าหน้าวอยังมาบ่ทันครบนะครับฝนตกมันก็อันตรายเนาะรอเบิ่งเบิ่งย้อนหลังหรือว่า รอเบิ่งมื้ออื่นมื้อหน้าก็ได้นะครับ หลายบ่ครับหลายคักหลายแหน่เบิ่งแหน่ ลวกไว้นะครับ ลวกไว้คันเส้นมันแห้งแล้วมันก็เป็นจั่งใดบุพี่น้อง แต่ว่าก็จำเป็นนะครับคันบ่ลวกก็ก็บ่อยากลวกหลายเทื่อนะครับ อุ๊ย มือ มือมันหลงไปพี่น้องเอ้ยสมองมันสั่งการว่ามือมันหลงไปว่าซั้นว่าบ่ได้ตั้งใจเด้อครับเด้อที่จริงก็อิ่มแล้วล่ะครับอย่าปากเนาะ น่ะมือมือเหี่ยลงไปอีกแล้ว <laughs> ครับทักทายพี่ขวัญนำนะครับเนาะทักทายพี่ขวัญแล้วก็ทักทายปีใหม่นำนะครับเนาะพี่ <laughs> ครูทำร้ายคนลดหุ่นมากว่าซั่นว่า อ่าหวัดดีครับหวัดดีนะครับเนาะมื้อนี้ โอ้คืออั่นส่งญ้องกันแท้เนาะมื้อนี้เนาะพี่ขวัญเนาะสิมีอิหยังมากัดอีกเนาะมื้อนี้เนาะอย่าเด้อเตรียมมาพร้อมเต็มที่เด้อมื้อนี้อย่าเด้ออย่าเด้อพี่ขวัญ อ่าพี่ อ่าอิหยังเนาะเนาะอ่านบ่ออกนะครับเนาะ <laughs> ขออภัยนะครับเด้อทำลายคนลดหุ่นมากว่าซั่นว่ากำลังลดลดหุ่นคือกันเนาะก็ลดหุ่นอยู่คือกันครับแต่ว่าอยากกินนะครับคิดอยากของมักนะครับเนาะ <laughs> ปกติก็บ่ค่อยกินเบิ้ลสองเดะครับอั่นมันกินน้อยเนาะหว่างหนึ่งเนี่ยเนาะ น้อยเนาะพี่น้องเนาะน้อย เชื่อโนดแหน่เด้อเชื่อแหน่เด้อว่าน้อย กินน้อยอีหลีหว่างหนึ่งนี่ ก็เลยก็เลยอยากเบิ้ลนะครับรอบนี้โอ้ยน้ำเป็นตาซดดีล่ะ อืม <laughs> อ้วนก็เลยกินข้าวแซ่บโพดนะพี่แมงปอว่า จะจะถามพี่พี่แมงปอว่าบ้านอยู่ไสว่าซั่นฝนบ่ตกบ่ <laughs> อาบแล้วเด้ออาบแล้วอาบแล้วพี่ขวัญ อาบแล้วนะครับเพราะว่า มื้อนี้ไปไปฟิตเนสมานะครับไปออกกำลังกายมาก็เลยมาฮ้อนมาเฮ็ดนั่น มาฮ้อนมามายึดพื้นมาวิดพื้นอีกนะครับแล้วก็มาเฮ็ดน้ำขนมเส้น เฮ็ดน้ำขนมเส้นเสร็จต้ม ต้มขนมเส้นไว้อาบน้ำไปพร้อมนะครับแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ ฟ้าวแล่นมานุ่งตุ้งนะโอ้จนว่าฮ้อน จนว่าฮ้อนครับพี่น้องกว่าสิได้กินนี่แต่ละมื้อนี่อู้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ ญ้อนอยากให้พี่น้องอยากคุยกับพี่น้องนะครับสะดุดก็ทนฟังเอาเด้อ อืมพี่พี่พี่แมงป่ออยู่ดอนเมืองนะครับ กำลังอั่น กำลังตั้งเค้าว่าซั่นว่ากำลังตั้งเค้าอยู่ <laughs> อืม ข้างห้องเฮ็ดหยังบุพี่น้องตำโปกๆอยู่ กินตำบักหุ่งบ่เป็นตาไปแจมบ่น้อ เป็นตาไปแจมบ่น้อเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ขนมจีน แซ่บแซ่บ พี่ขวัญมาเน็ตบ่ดีเลย <laughs> เว้าเล่นนะครับเว้าเล่น เหลือปูเป้นะครับน้องยังบ่มากับพี่ปูนะครับ เน็ตก็เริ่มบ่ดีแล้วพี่น้อง คือสิบ่มีเบิ้ลสามดอกเนาะมื้อนี้เนาะคันเบิ้ลสามคือสิบ่ไหวนะครับ มันเป็นพันแคลอรี่หรอพี่น้องแล่นมื้อเดียวร้อยกว่านึง ครับทักทายนะครับเนาะทักทายคุณ นุชเทพนะครับพี่ขอเอิ้นพี่กันแล้วกันเนาะครับเนาะพี่นุชเทพนะครับสวัสดีสมาชิกใหม่นะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ สู่ครอบครัวตัวกลมนะครับ <laughs> แซ่บกว่ากินผู้เดียวพี่ขวัญว่า ครับ แต่ละคนนี่เข้าทางกันดีคักเนาะ อืม ลืมร้องเพลงเปิดรายการตัวมื้อนี้ ซดน้ำมันก่อนมันสิแสบท้องบ่เนาะเนาะ <laughs> มื้อนี้พร้อมสู้ศึกเต็มที่เลยมื้อนี้ <laughs>